เอาให้ติดเอาให้ติด
เราจะเอาไปออก
เอาให้ติดเอาให้ติด
ว่าตรงนั้นเป็นสต็อก
อ่ะไป
พี่เจี๊ยบค่ะอย่างล่าสุดสมรสเท่าเทียมแล้วฝั่งพี่เจี๊ยบจะมีแบบข่าวดีอะไรยังไง
ค่ะ โอ้ก็ดีใจมาก อันนี้คือขอพูดในฐานะของคนใน community นะคะ ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ผลักดันให้พวกเรามีสิทธิ์เท่าเทียมกับทุกคน คือไม่ได้ต้องการอะไรเกินคนอื่น แต่ขอแค่ว่าเราเท่าเทียมกับคนอื่น ซึ่งวันนี้ก็ เหมือนเป็นจริงแล้ว แล้วก็เหลือแต่วันที่ออกมารับรองเรียบร้อยที่พร้อมให้พวกเราไปจดทะเบียนกันอะไรแบบนี้ แต่สำหรับของเจี๊ยบเดี๋ยวรออุบไว้ก่อน
เราไปก่อนแสดงว่ามีการพูดคุยกันแล้ววางดูลงดูฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยไหมพี่เจี๊ยบ
อ๋อไม่ได้ดูจะกับน้องเดียมคนไม่ค่อยดูฤกษ์อะไรเท่าไหร่ ฤกษ์นี่คือฟังคำว่าเลิกกันเลิกกันหรือเปล่านะ
ไม่เลิก
อ๋อหยอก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 ดูฤกษ์ นี่ก็คบกัน7 ปีพอดีอาถรรพ์เลข7ด้วยเอ้ย
เดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดี
ใช่ใช่ใช่แต่ก็เป็นคนที่ว่าเราเชื่อในสิ่งที่เราทำกันมากกว่า ถ้าเรารักกันดีอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกนั้น
ออกไปแต่ตัวไม่ได้
แต่ความหวานของเราก็มีอยู่ตลอดเวลาเนาะในคลิปอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ก็เห็นทำกิจกรรมแกล้ง
ก็ยังแบบแกล้งๆ
อ๋อหยอกใช่ใช่ชอบหยอกกันแต่ว่าพอเนี้ยเมื่อวานนี้วันเกิดเขาแต่ก็ทำงานกันจนยุ่งก็ไม่ได้มีเวลา happy birthday อะไรขนาดนั้นก็วันนี้เดี๋ยว มีใครติดเค้กมาไหมเดี๋ยวกลับไปให้หน่อยไม่มีเวลาซื้อเลย
เอาพัดลมไปสิพัดลมพัดลมไป
ช่วงเวลา 7 ปี
เดี๋ยว
ให้
ต้องปรับตัวกันไหมคะช่วงเวลา7
ใช่เดี๋ยว
ปีมันต้องเรียนรู้ต้องอะไรกันอีก
ไม่เลยค่ะคือทุกวันนี้เรารู้สึกว่าอยู่กันเป็นเหมือนคือมันคือคำว่าคู่ชีวิตจริงๆนะคือเหมือนเป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคู่คิด เป็นแบบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆอ่ะแฟนจะบอกว่าวันก่อนแฟนส่งมาว่าเป็นทุกอย่างให้เธอจริงเพราะว่าคนที่ช่วยเลี้ยงเป็ดส่งไปหาเขาว่าช่วยสั่งอาหารเป็ดให้หน่อยอาหารเป็ดหมดแล้วแล้วน้องเดียก็พูดหยอกมาว่า ในการสมัครเป็นแฟนเธอเนี่ยการทำหมันแพะไม่ได้อยู่ในrequirement นั้นว่าต้องสั่งอาหารเป็ดพาแพะไปทำหมันอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ใน list แต่เขาก็พูดหยอกๆเขาก็เอ็นดูของเขา
ให้ของขวัญอะไรเขาคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
ตอนนี้แต่เขาเป็นคนที่น่ารักมากก็คือบอกว่าจะถามว่าอยากได้อะไรเขาบอกไม่อยากได้อยากเก็บตังค์มากกว่า
ขออนุญาตถามแต่เรามีแผนที่อยากจะจัดงานน่ารักน่ารักเป็น feel คล้ายๆงานแต่งงาน
ใส่ซองให้จะเท่าไหร่
โอ้ย
ใส่ซองเท่าไหร่เดี๋ยวจัดเลย
ปีเนี่ย
โอ้ ใจร้ายอ่ะช่องวันอ่ะ จะ ไม่ใส่ซองแล้วแถมจะกินฟรีด้วยนะ เนาะ
มีวาง
มีโต๊ะสื่อโดยเฉพาะด้วยขนาดนั้นอีก
พี่เจี๊ยบมอง moment ว่าแบบการจัดงานมันสำคัญไหมในการเริ่มต้นชีวิตคู่หรือว่ายังไงคะ
สำหรับเจี๊ยบนะสำหรับเจี๊ยบคือไม่ได้สำคัญเลยเพราะจะเหมือนได้เริ่มใช้ชีวิตกับเขาไปตั้งแต่แบบ7 ปีที่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คือเรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องพิธีอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามีก็คงเป็น moment ที่อบอุ่นสำหรับเราสองคนมากกว่า
แล้วอย่างนั้นล่ะคะเขาอยากมีงานเล็กๆไหม
ผู้หญิงอาจจะแบบรู้สึกว่า
เออเขาอยากมี
เป็น feel แบบ
คือเอาจริงๆอ่ะคนที่เป็นผู้หญิงคือนี่นะ นี่คือสายหวานนะ เออ เห็นอย่างนี้นะ character กลับกันนะสลับกัน คือจะเรียกพี่เดียว่าเฮียขาเฮ้ย บอกแล้วมันดูไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันคือ gender fluid ลื่นไหลนะ เออ ลื่นล้มทางเพศเลยนะบอกเลย
มีสลับกันไหมแบบวันนี้ฉันเป็นแบบสาวหวานให้
คือจะว่าความสัมพันธ์ของเราอ่ะที่จะอยู่ได้นานก็เพราะว่า เราไม่จำเป็นว่าต้องมีใครที่เป็นคนเข้มแข็ง หรือใครที่ต้องเป็นผู้ตามหรือผู้นำคือเวลาเขาเข้มแข็งเรื่องไหนเขาเก่งเรื่องไหนเขาก็เป็นผู้นำหรือวันที่เจี๊ยบอ่อนแอเจี๊ยบร้องไห้ได้เขาก็เป็นคนนำเจี๊ยบเพราะฉะนั้นเราเหมือนเราเกื้อกูลกันนะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเฮ้ยฉันต้องเข้มแข็งฉันต้องอดทนอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้คือน้องเดียขับรถให้เจี๊ยบถือของให้เจี๊ยบด้วย เพราะว่าอายุอานามเราก็เยอะ บางทีหลังเจ็บหลังเดี้ยงเขาคือทำให้ทุกอย่างเราก็เกรงใจเขาแต่ว่ามันคือการดูแลซึ่งกันและกันมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเฮ้ยเธอดูเข้มแข็งกว่าหรืออะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าวันนั้นเราอ่อนแอหรือเราเข้มแข็งแล้วก็เกื้อกูลกัน
ตลอด7 ปีมานี้ค่ะสิ่งที่สม่ำเสมอของแฟนเราคืออะไรคะ
คือเขาไม่เคยไม่มีวันไหนที่ไม่รักเจี๊ยบ หยอกหยอกเอ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงก็คือเรารับรู้ได้เลยว่าความรักมันคือเท่าเดิมแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆมันคือมีทั้งความรักความผูกพันแล้วก็คือมันคือความสบายใจ
สิ่งที่เราสม่ำเสมอเขา
<sighs> สิ่งที่เราสม่ำเสมอเขาใช่ไหม จะว่าก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าของเจ๊ว่าจะเป็นแนวว่า พอเราทำงานมากขึ้นเราเหนื่อยมากขึ้นอะไรเงี้ย การเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราคงไม่ได้มีเหมือนช่วงแรกๆอะไรเงี้ยแต่เขาก็เข้าใจ แต่ว่าก็เป็นความเหมือนกวนประสาทของเราที่มีให้เขาอย่างสม่ำเสมอค่ะ
เขาพูดถึงครับ เขาพูดถึง ที่ไปออกรายการนะคะที่พูดถึงมุมมองในการเป็นหมอฉุกเฉิน
อือฮึอือฮึ
คนต่างก็ชื่นชมว่าพี่เจี๊ยบเกิดมาเพื่อจะเป็นหมอจริงๆอันนี้ได้เห็นหรือยัง
ไม่ได้เห็น
ไม่ได้
อันไหนแต่ว่าขอบคุณพอฟังแล้วชื่นใจขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
สำหรับมุมมองของการเป็นหมอตอนนี้อะค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะ
คือเจี๊ยบจะว่าคือเป็นสิ่งที่ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะทำน้อยลงเนาะจะไม่ได้อยู่เวรแบบกลางคืนดึกๆดื่นๆอะไรเหมือนเมื่อก่อนเพราะอย่างที่รู้ก็เรื่องสุขภาพเราอะไรอย่างของเจี๊ยบใช่ไหมแต่ว่าจะว่ามันเป็นสิ่งที่เจี๊ยบอยากทำเพราะว่าเจี๊ยบอยากทำ มันทำแล้วมีความสุขเป็นสิ่งที่เหมือนเราหยุดทำไม่ได้อะ
อืม
แต่ว่า พอได้ทำแล้วมันก็ทำให้ อะไรกลับมาเราหลายๆอย่างนั่นก็คือไม่ว่าจะเห็นคนดีขึ้นแต่ว่าจะว่าสิ่งสำคัญคือมันสอนให้เราปลงชีวิต จริงๆ เพราะว่าบางทีเราใช้ชีวิตเนี่ยมันด้วยความประมาท เราจะไม่รู้สึกว่าเราใกล้ความเจ็บป่วยหรือใกล้ความตายแต่จริงๆมันอยู่รอบตัวเราคือสอนให้เจ๊แบบว่ารู้เลยว่าเฮ้ยเราควร อยู่กับคนรอบข้างหรือทำกับตัวเองเนี่ยให้เต็มที่ในสิ่งที่เราอยากทำนะแล้วก็อย่าไปทำใครเดือดร้อน
ในมุมมองของคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเขาจะแบบพี่เจี๊ยบทำไมไม่เป็นหมอนะหมออะไร
อ๋อจะว่าจะชอบอย่างนี้มากกว่าจะชอบแบบเฮฮาสนุกสนานแล้วก็แบบ ชอบในการรักษาแต่ว่าคือเรื่องความสวยงามเนี่ยจะว่าคนที่เขาชอบก็มีแล้วก็น่าจะมีฝีมือดีกว่าเจ๊แต่จะชอบในการแบบรักษาอะไรอย่างเงี้ยจะว่าจะชอบสิ่งนั้นมากกว่า
และอีกโครงการหนึ่งค่ะที่แบบนอกจากจะมีความคิดที่ดีแล้วทำเพื่อสังคมด้วยเลสบี
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
Let's be Hero ก็เดี๋ยวเนี่ยจะไปเดือนกันยานี้ก็จะออกแพทย์เฉพาะทางเคลื่อนที่ไปรักษาผู้ป่วยที่ห่างไกลอีกครั้งนี้ใช่ก็จะไปที่จังหวัดเลยกัน ก็เนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีทุกเดือนจะก็สอน CPR ฟรีให้กับประชาชนก็ไปได้ด้วยดีค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนจะตั้งแต่18รอจนกว่าจะเรียนจบแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ข้างๆจะอยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆอุ้ยหลายปีแล้วนะตั้งแต่ที่จะเรียนจบฉุกเฉินใหม่ๆก็ก่อตั้งมูลนิธิได้
โครงการนี้มีมากี่ปีแล้ว การที่เราทำแบบนี้ไปลงพื้นที่จริงๆไปเจอผู้แบบป่วยจริงๆมันฮีลใจยังไงบ้าง
คือเอาจริงๆนะจะว่าจะต้องขอบคุณทุกคนมากกว่าขอบคุณประชาชนขอบคุณคุณหมอทุกคนคือเจี๊ยบเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าจะเป็นเหมือนกระบอกเสียงเพราะว่าเวลาลงพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่จะคุณหมอหัวใจคุณหมอโรคผิวหนังคุณหมอเฉพาะทางต่างๆเนี่ยลงไปหาคนไข้ที่เขาขาดแคลนไม่มีหมอด้านนั้นเนาะส่วนเจี๊ยบเนี่ยเป็นกระบอกเสียงเหมือนสื่อต่อประชาชนให้รู้ว่าเรามีโครงการดีๆแบบนี้เพราะฉะนั้นจะว่าคนที่เหนื่อยเนี่ยคือประชาชนแล้วก็คุณหมอท่านนั้นๆของเจี๊ยบเนี่ยเป็นแค่เหมือนสื่อกลางเป็นสะพานให้เขารู้ว่ามีโครงการแบบนี้อยู่ก็ขอบคุณทุกคนแต่ว่าทุกครั้งที่ได้ไปเห็นเนี่ยมันชื่นใจว่าสิ่งดีๆที่เราได้ทำให้กันเนี่ยมันส่งต่อถึงผู้คนอื่นแล้วก็เวลาเราได้ช่วยใครเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่คนคนนั้นน่ะเจี๊ยบเห็นเลยว่าช่วยครอบครัวเขาช่วยลูกเขาคือไม่ใช่ว่าเราไปรักษาลูกเขานะแต่เรารักษาแม่เขาให้หายดีเนี่ยเขาสามารถกลับไปเลี้ยงต่อลูกเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่ามีคนหนึ่งที่ทางมูลนิธิเคยช่วยแล้วเขาก็บอกเขาวิ่งเข้ามาก่อนแล้วก็บอกว่าขอบคุณมากแล้วเขาเนี่ยจะเลี้ยงลูกให้ดีเพื่อที่ว่ามีวันหนึ่งถ้าลูกเขามีโอกาสจะได้ช่วยคนอื่นเหมือนที่เขาได้รับโอกาสคือฟังแล้วแบบชื่นใจมากแล้วก็คือรู้สึกขอบคุณทุกคนเลยไม่ได้ขอบคุณตัวเองนะเพราะว่าจะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนต่างหากที่เป็นคนทำ
วางแผนที่ไปทั่วประเทศที่มีขาดแคลนเลยไหม
คือตอนเนี้ยของเจ๊ยบที่มองไว้คืออยากให้ทุกคนรู้ว่าเรามีตรงนี้อยู่เพราะว่าการที่เราจะลงไปรักษาคนไข้เนี่ยมันไม่ได้เราต้องมีโรงพยาบาลปลายทางที่ติดต่อมาหาเราว่าเขามีเคสนี้อยู่ในมือนะเขาอยากได้คุณหมอท่านแบบเฉพาะทางด้านนี้ด้านนี้เอาเข้าไปดูซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยโรงพยาบาลเหล่านี้จะเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่ไม่ได้มีแพทย์เฉพาะทางแล้วก็ต้องเป็นโรคที่ไม่ฉุกเฉินเพราะถ้าเป็นโรคที่ฉุกเฉินเนี่ยรอไม่ได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโรคหัวใจโรคผิวหนังหรือโรคไตโรคอะไรต่างๆก็ตามที่ แพทย์ในโรงพยาบาลชุมชนสงสัยและคนไข้ไม่มีสิทธิ์ไปต่อหรือว่าต้องใช้การรักษาที่ยาวนานก็สามารถติดต่อมาที่มูลนิธิ Let's Be Hero ได้ แต่ตอนเนี้ย โครงการเนี้ยมันลำบากเพราะเราต้องไปเสาะหาเองว่าอยู่ที่ไหนแต่ถ้าเขา reach มาถึงเราอ่ะเราก็จะจัดไปได้ถึงใช่เพราะว่าเจ๊แบบลงไปแล้วก็ไปแบบควานหาใครไม่ได้ไงต้องให้เขารวบรวมเคสมาให้
ก็แปลว่าตอนนี้คือเราต้องการเคสที่แบบจริงๆจาก
คือเรามีกำลังพอที่จะช่วยก็คือมีอาจารย์หมอเพื่อนๆหมออะไรเงี้ยที่พร้อมจะช่วยก็ลองติดต่อมาถ้าเราจูนความต้องการตรงกันเราก็ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆ intern หรือว่าพี่พยาบาลหรือผอ.ที่อยู่โรงพยาบาลชุมชนถ้ามีเคสที่อยู่ในมือแล้วก็อย่างเช่นไม่มีสิทธิการรักษาหรือว่า เหมือนกับว่ามีเคสที่สงสัยมากมายเช่นสงสัยว่าน่าจะเป็นโรคหัวใจใดๆเนี่ยรวบรวมเคสมาแล้วก็ติดต่อมาที่มูลนิธินะคะเราก็จะจัดทีมแพทย์ไปหาคุณได้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ได้ค่ะฝนตก